ปัญหาก็คือพอ Facebook ปลอมลงปั๊บ สื่อยักษ์ใหญ่ลงปุ๊บ ผมโดนด่าประมาณ 14,000 ข้อความ เละเลยความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว พอผมแคปที่สื่อยักษ์ใหญ่ลงปั๊บ มาลง IG ว่าลักษณะนี้ฟ้องได้ไหมครับ อีก15 นาทีเขาแก้ทันทีเลยว่าเป็น Facebook ปลอม ซึ่ง ในวินาทีที่ Facebook ปลอมลงเนี่ย เขาน่าจะรู้แล้วว่าอันนี้คือปลอมเพราะว่ามันผ่านมาเป็นปีผมมาหาพี่ตั้ง2 ครั้งแล้วแต่เขาลงเลยภายใน15 นาทีคือความรู้สึก ผมคิดเองเนี่ยนี่ผมคิดเองนะฮะไม่ได้กล่าวหาใครนะความรู้สึกเหมือนกับเป็นทีมงานเดียวกันเลยอ่ะเหมือนอยู่ที่ห้องเดียวกันเลยด้วยซ้ำอ่ะ เข้าใจว่ามันจะเร็วอะไรปานนั้นนึกออกไหมหรือว่าโทรหาผมสักนิดนึงไหมว่าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วพอผมลงว่าอันนี้ฟ้องได้ไหมเขาก็มาแก้ แต่ความผิดมันก็สำเร็จไปแล้วแต่ผมไม่ได้ หวังเรื่องความผิดของเขาหรอกก็อยากจะมีชี้แจงใช้สิทธิ์ของผมว่าให้คนเข้าใจผิดว่าอันนั้นเป็น Facebook ปลอมนะครับแล้วก็ง่ายๆนิดนึงก็อยากจะฝากว่า Facebook จริงผมเนี่ยถ้าเข้ามาจะแทบไม่เห็นอะไรเลยอย่างดีก็ 3-4 อัน แต่ถ้าเป็น Facebook ปลอมคือเข้ามาเห็นหมดทุกอย่าง เห็นหมดทุกอย่าง สรุปก็คือ Facebook จริงต้องขอเป็นเพื่อนก่อน แล้วผม accept ซึ่งถ้าเป็น Facebook นั้นมันได้แค่ 5,000 คน ผมมีเพื่อนอยู่แค่200กว่าคนเองไอ้ 2,000 กว่าคนเองลำบากครับเพราะว่า ก็เหมือนเรานั่งอยู่บ้านดีๆอ่ะแล้วเราก็กลายเป็นไปพูดอะไรก็ไม่รู้ เพราะการทำ Facebook ปลอมเดี๋ยวนี้10 5 นาทีก็เสร็จแล้ว5 นาทีก็เสร็จแล้วคุณเอาอีเมลอะไรใส่เข้าไปคุณก็ไปเป็นเขาเอารูปเขามาลงแต่ว่าคนเราจะว่างขนาดทำ Facebook ปลอมโจมตีใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมว่า คงจะเหงามากอ่ะไม่มีหรอกผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ ใครที่ ไม่ถูกใจเราในทาง ด้านอื่นมากกว่าแล้วก็มาทำลายเรา
คิดว่าเกี่ยวกับทัศนคติทางการเมืองที่แบบตรงข้ามกับพี่โจแล้วพยายามจะโจมตีนะตรงนี้มองในส่วนนี้
มันก็มีผลสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็กรอนพาไปอ่ะเหมือนกับตั้งแต่สมัยยุคคุณสนธิอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ ผมเคยไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ นะสื่อก็ถ่ายไปเราไปเยี่ยมคนเจ็บโรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้วก็หลังจากนั้นก็มา ทำคอนเสิร์ตเปิดหมวกช่วยชาวนาที่หน้าลีโดได้เงินเป็นล้าน ขึ้นไปเล่นดนตรีอยู่บนเวทีที่ สี่แยกราชประสงค์ใช่ไหมฮะแล้วก็คอนเสิร์ตช่วยชาวนาคอนเสิร์ตช่วยคนบาดเจ็บตอนที่มีการปิดกั้นที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง ไม่ให้รับสมัครการเลือกสสจำได้ไหมแล้วมีการปะทะกันมีคนเจ็บก็ไปเล่นดนตรีเอาเงินให้ตำรวจที่บาดเจ็บ500,000เอาเงินให้กปส 500,000อะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะล่วงเลยมา เป็นภาพนั้นก็ได้อย่างที่น้องถามเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ครับ
มองว่าบุคคลมีชื่อเสียงนี่ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมครับต่อจากนี้ในการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ก็ตอนนี้ใน IG ผมก็มีแต่ลงขายทุเรียน ชวนต่อยมวย ชวนออกกำลังกาย แล้วก็มีหางเสียงทุกอันเลย ครับผม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าก็ต้องเปลี่ยนท่าทีการเล่น IG แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราอยู่เฉยๆแล้วมันโดนอย่างนี้ก็ไม่คุ้มอ่ะก็อยากจะคุยกับคนที่ไม่หวังดีว่า มาเป็นพี่เป็นน้องกันเถอะอยู่กันแบบใช้ความรักนำอ่ะ ถึงตรงนี้แล้วมันถ้าเราเดินมาด้วยความอาฆาตมาตร้ายมันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นหรอกเราเอาความรักมาคุยกันนัดกินข้าวกันผมไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ครับ
ไอ้วันที่เขาปลอมเฟซบุ๊กพี่นี่วันที่เท่าไหร่นะพี่
ปอเป็นเราเขาเปิดปิดปิดนะ
มันเป็น อือฮึ
เขาเปิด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 ไอ้วันที่เนี่ยผมไม่รู้แต่ว่า
สัปดาห์ก่อนใช่ไหมครับ
โอ้ยนานแล้ว
คือจริงๆเฟซไทยอะค่ะที่ใช้เป็นเฟซปลอมที่ชื่อภาษาไทยว่าโจนูโวจิรายุทธวัฒนศิลป์อันเนี้ย ปลอมมานานแล้วหลายเดือนแล้ว แล้วก็หลายหลายกรณีแล้ว
อันเนี้ย
ตั้งแต่เตี้ยมอชอตั้งแต่หลายเรื่องการอุ้มการบินไทย
มาเจอพี่เขาแล้วไอ้ Facebook ไทยเนี่ยมาเจอพี่เขาแล้วแต่พี่เขาบอกมันจับยาก
เป็นเพราะว่ามีคนเข้าไปแชร์กันเยอะไหมมันทำให้ ในโซเชียลมันเป็นที่สังเกตได้เร็วขึ้น ในการทำงานของสื่อมวลชน
เรื่องแชร์นี่ก็เรื่องหนึ่ง
นะฮะ
ก็เป็นเรื่องผิดเรื่องหนึ่งแต่เรื่องสื่อสำนักใหญ่ๆเนี่ย
ครับ อืม
เบอร์ผมก็มี
อืมทำไมไม่โทรมาถามก่อน
นะ แล้วการแจ้งความกับพี่อ๋อนะ
พี่อ้อ
พี่อ้อแจ้งความพี่อ้อเนี่ยก็แจ้งตั้งปีครึ่งปีมาแล้วอ่ะ
ก็เคยมาแจ้งแล้วอืม อืมเคยอธิบายแล้วว่าของปลอมมันมีภาษาไทยเออ
ก็ต้องรู้แล้ว ว่าปลอม แล้วลงเนี่ยมันแบบ มันน่ากลัวผมก็แบบอยากให้อยู่กันด้วยความรักโทรมาหาพี่ก็ได้เพราะนักข่าวรุ่นน้องๆก็น่าจะเคยเป็นแฟนคลับอ่ะ ใช่ไหมจนบางคนโตเป็นหัวหน้าฝ่ายไปแล้วอะไรเงี้ยโทรมาได้ถ้าลงมาเลยแล้วไปเงี้ยความผิดมันก็สำเร็จไปแล้วก็เราเสียหายไปแล้วใช่ไหมฮะ ผมก็เลยมองว่า ความคิดผมนะว่า มันไม่ดูเป็นมันไม่ดูไม่เป็นธรรมชาติ
อย่างที่บอกมันเป็นเสรีในการใช้แต่ว่าเขาไม่ใช้ทางที่ผิดนะครับจริงมาตรการเนี่ยในทางกฎหมายก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยทางเจ้าของบัญชีก็สามารถ report ไปที่ Facebook ให้ปิดได้นะครับ ก็ เราดูแลอยู่แล้วครับประชาชนทุกคนครับก็คงพิเศษทุกคนครับไม่คงไม่เลือกปฏิบัติอย่างที่โจเนี่ยมาก็2-3 ครั้งแล้วนะฮะก็ดูให้ใจอยู่ครับวันนี้ก็จะรับเรื่องไว้ครับ
ครับ
อาจจะต้องเพิ่มความเข้มข้นขึ้นนะครับเพราะมันหลายครั้งแล้วครับ
กรณีดังกล่าวเนี่ยเราเห็นชัดนะครับว่านี่คือ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งสังคมก็ได้เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันก็เลยทำให้มีการใช้สื่อสังคมโซเชียลเนี่ยมากยิ่งขึ้นแต่ว่าการใช้สื่อสังคมโซเชียล มันก็อาจจะมี เป็นจำนวนมากอยู่นะครับปัจจุบันที่ใช้ในการก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลอื่นอันนี้คือหลักก่อนนะครับที่จริงถ้าเกิดใช้ในเชิงสร้างสรรค์ในเชิงที่เป็นประโยชน์ในเชิงมีการติดต่อสื่อสารกันผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับทีนี้ก็ต้องย้อนกลับมาว่าของคุณโจเนี่ย แน่นอนที่สุดว่ามีกระบวนการความเป็นส่วนตัว ในเรื่องของความเสียหายในเรื่องของชื่อเสียงเพื่อที่จะมีการนำข้อมูลเท็จข้อมูลปลอม ในการที่จะปลอม Facebook เนี่ยแล้วก็ไป ใช้ข้อความที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใจได้ว่า บุคคลสาธารณะที่ ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์ สุจริตแล้วก็ พี่น้องประชาชนก็จะทราบดีนะครับว่าเป็นบุคคลสาธารณะที่ เป็นนักร้องมืออาชีพนะครับอาจจะมีความคิดเห็นในเรื่องต่างๆอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณโจนะครับที่การแสดงความคิดเห็นต่างๆแต่ว่ามันไม่ได้มามีการตั้งต้นว่าคุณจะมีสิทธิ์ในการปลอม Facebook ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งของคุณโจก็เช่นกันนะครับซึ่ง เดี๋ยวนี้เนี่ยเมื่อ มีกระบวนการต่างๆเนี่ยอันนี้ที่เตรียมมาให้ทางพนักงานสอบสวนนะครับปลอมครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากว่าเป็นการปลอมโดยใช้แฟนเพจ เหตุผลที่ใช้แฟนเพจเพราะว่า จะมีบุคคลที่ดำเนินการใช้ Facebook ปกติธรรมดา Facebook ส่วนบุคคลเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะสร้างเพจได้หลายเพจฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการปลอมครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นเพจที่หนึ่งซึ่งก็จะเห็นความชัดเจนได้ว่าอันนี้ต้องมีการไปกดไลค์ถึงจะ ดูข้อมูลแล้วก็เป็นการเผยแพร่สาธารณะทั่วไปอยู่แล้วนะครับซึ่งเวลา
ได้
เกิดตัวเพจนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่า พี่น้องประชาชนก็สามารถเข้าไปดูได้อยู่แล้วครั้งที่สองก็เช่นกันนะครับอันนี้ก็ เป็นแฟนเพจเช่นกันไม่ใช่เป็น Facebook ของส่วนบุคคล
private
private ปกตินะครับอันนี้เมื่อโพสต์มาแล้วเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดความเสียหายแล้วก็เห็นภาพเปิดสู่สาธารณะชัดเจนขึ้นมาทันที
เพราะอันนี้เหมือนเขาไปอีกเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ใช่อันนี้ก็ทั้งในตัวของ
ครับ
ภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยรูปภาพแม้แต่ตัวแบนเนอร์ที่เอามาใช้เป็นตัว
วอลเปเปอร์ข้างหลัง
หัวหลักนะครับเป็นวอลเปเปอร์เนี่ยก็ใช้รูปเดียวกันกระบวนการต่างๆเหล่านี้แหละครับผมคิดว่าอันนี้คือมิจฉาชีพใน
ครับ
ในทางเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคุณโจคนเดียวสังคมปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเยอะมากนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบเคียงกันกับของจริงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น
จริง
Facebook ส่วนตัวซึ่งถ้าเกิดว่าจะมีการติดต่อสื่อสารหรือว่าจะเข้าไปดูข้อมูลก็จะต้องมีการแอดเพื่อขอเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็จะมีการตอบรับจากเจ้าของ
ขอเป็นเพื่อน
Facebook ตัวจริงก็คือคุณโจอันนี้ก็คือตัวจริงของ Facebook ตัวนี้นะครับฉะนั้นแล้วเมื่อมีการปลอมทั้งสองอันนี้เนี่ยก็ต้องมาตามดูอีกครับว่าการปลอมเนี่ยแล้วมันจะก่อให้เกิดความเสียหายยังไง ผมถามว่าคุณโจก็บอกแล้วว่ากรณีคุณชรเนี่ยก็ไม่ได้เกิดความรู้จักหรือว่าสนิทกันมาก่อนนะครับก็เมื่อมีการไปโพสต์เพื่อให้คนชาวจังหวัดเชียงใหม่เกลียดชังคุณโจเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะครับ นี่คือความตื่นตระหนกของพี่น้องประชาชนว่าทำไมบุคคลสาธารณะเหมือนคุณโจเนี่ยถึงได้มี ทัศนคติต่อพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่เช่นนี้อันนี้คือความเสียหายกรณีแรกนะครับเมื่อเกิดความเสียหายแล้วเนี่ยก็ต้องมาตามดูต่ออีกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่า คนที่ถูกปลอม Facebook แล้วไม่สามารถเอาผิดใครได้เลยเนี่ยมันก็จะผิดปกติวิถี ชีวิตปกติของคนที่อยู่ในสังคมฉะนั้นก็ต้องมีมาตรการโดยคุณโจก็จะต้องปกป้องรักษาสิทธิ์ตามกระบวนการที่กฎหมายกำหนดใช้กระบวนการยุติธรรมก็นำข้อเท็จจริงต่างๆเหล่านี้แหละครับว่ามีการปลอม Facebook 2 Facebook ปิดบ้างเปิดบ้างเมื่อไรที่อยากก่อให้เกิดความเสียหายกับคุณโจก็จะทำการเปิด Facebook นี้มาแล้วก็ ใส่ข้อความที่เป็นเท็จเข้ามา อันนี้ก็เป็นหลักก่อนนะครับส่วนคุณโจก็จะมอบข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าไอ้ที่คุณปลอมมากี่ Facebook ไอ้ที่คุณออกข้อความเข้ามาแล้วก่อให้เกิดความเสียหายก็จะต้องพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการที่จะติดตามหาตัวผู้กระทำความผิดอาจจะหา IP address อาจจะ สืบ ดูว่ามีบุคคลใดที่เป็นผู้เปิดเป็นผู้ก่อตั้งเป็นผู้ทำ Facebook ปลอมที่ของคุณโจนะครับอันนี้ก็ส่วนกรณีความผิดเนี่ยชัดเจนที่สุดนะครับ บุคคลที่ไป กดแชร์ต่อบุคคลที่นำข่าวจาก นำข้อมูลจากเพจเนี้ยเพจปลอมเนี้ยไปขยายต่อเนี่ยอย่างเช่นสื่อมวลชนอีกฉบับหนึ่งเนี่ยอันนี้คุณโจก็ที่จริงแล้วผมถือว่าเป็นคนที่ใจดีมากนะครับเพราะคุณโจก็ไม่อยากที่จะไปดำเนินคดีกับสื่อสำนักใหญ่ ที่ได้เอาข่าวไปลงนะครับแต่ว่า ไทม์ไลน์เวลาต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องต้องกันว่าที่จริงแล้วการที่จะไปลงข้อมูลที่เป็นข่าวของบุคคลสาธารณะก็น่าที่จะต้องมีการตรวจสอบตามวิชาชีพให้เห็นชัดก่อนว่าอันนั้นเป็นข้อมูลจริงหรือข้อมูลเท็จเพราะเมื่อนำข้อมูลเท็จไปขยายต่อแน่นอนที่สุดว่าจะเกิดความเสียหายตามมาอีกมากมายมหาศาล ก็อันนี้ถือว่าที่จริงก็เป็นความผิดแล้วนะครับทั้งคนที่สร้างเพจแล้วก็คนที่ไปขยายผลต่อทีนี้ในส่วนของคนที่ปลอมเพจลงข้อมูลในเพจก็จะมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนว่าในส่วนของ ประมวลกฎหมายอาญาความผิดฐานหมิ่นประมาทจะมีความผิดหรือไม่กรณีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อันนี้ก็ชัดเจนว่ามีเกิดขึ้นและผู้ใดนำข้อความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็คือเข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าสู่ทาง Facebook แล้วก่อให้เกิดความเสียหาย ผมว่าอันนี้ก็เกิดความเสียหายชัดเจนอยู่แล้วว่ามีผู้คน อย่างน้อยชาวจังหวัดเชียงใหม่เกลียดชังคุณโจแล้ว
ครับ
ว่าคุณโจทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ แล้วประชาชนชาวเชียงใหม่ประชาชนคนทั้งประเทศที่ไปคอมเมนต์ใน เพจปลอมเนี่ยก็
ใน
ในเฟซ
สำนักข่าวด้วย
ใช่ครับใน Facebook ปลอมแล้วก็สำนักข่าวด้วยเนี่ยผมว่าอันนี้สร้างความตื่นตระหนก ที่ผมคิดว่าถ้าเกิดความคิดของคุณโจกับผมเนี่ยก็อยากให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้กรุณา วินิจฉัยด้วยว่าการกระทำดังกล่าวนี้มันจะเข้าสู่พรบคอมพิวเตอร์ด้วยหรือไม่อันนี้เป็นหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนที่จะนำข้อมูลทั้งหมดมาเพื่อที่จะปรับข้อกฎหมายว่าเมื่อมีคนทำผิดแบบนี้แล้วจะผิดกฎหมาย มาตราไหนฉบับไหนอันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนแล้วก็ในส่วนของสำนักพิมพ์ที่ไปนำข่าวจาก Facebook ปลอมไปลงข่าวต่อจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็ คิดแล้วว่าเราจะทำหนังสือไปยังสำนักพิมพ์ดังกล่าวก่อนว่าจากข้อมูลที่คุณไปลงไปขยายผลต่อเนี่ยมันเกิดมาจากการกระทำความผิดโดยการสร้าง Facebook ปลอมฉะนั้นแล้ว จะมีความรับผิดชอบหรือว่าจะมีการสื่อสารกับคุณโจซึ่งเป็นผู้เสียหายอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะดำเนินการต่อแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผม ยืนยันนะครับว่าในฐานะที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายของคุณโจเนี่ยข้อมูลทั้งหมดที่มีคนกล่าวเท็จข้อมูลทั้งหมดที่มีคนแชร์ Facebook ปลอมนี้ออกไปเนี่ยก็จะมีทีมของคุณโจเก็บข้อมูลไว้ทั้งหมดแล้วก็ถ้าเกิดยังไม่หยุดในการที่จะ ดำเนินการเพื่อก่อให้เกิดความเสียหายกับคุณโจผมคิดว่าก็จะต้องมีคนติดคุกจากเรื่องนี้อีกหลายคนนะครับ